Hi everyone วันนี้จะมากินปูดองซีอิ๊วนะ ก็สั่งมาจากแก๊ปแหละ ก็เขาเป็นดองซีอิ๊ว นี่ก็มีพริกเยอะมาก คือพริกเขาเผ็ดจังเลยแฮะ พริกถูกมั้งอะไรประมาณนี้ นี่คือน้ำจิ้มของเขา สั่งมาประมาณสองร้อยกว่าบาท ตอนแรกคิดว่าเขาจะให้ผักเป็นผักสีเขียวที่แบบกินกับ อ่า เป็นผักกาดเหมือนผักกาดเกาหลีหรือผักกาดอะไรสักอย่าง แต่ได้เป็นผักกาดอันนี้คิดดูว่าเพิ่มเพิ่มผักต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะ เออ แล้วมันกินกับอันนี้นะ ก็เลยแบบงงมากอ่ะ ให้พี่กับกินกับผักอันนี้จริงๆเหรอ อะไรเงี้ย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นผักใบเขียว อ่ะ เดี๋ยวมันบัง อ่ะ ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนอันดับแรก ฟิปฟิปเออโว้โว้โว้เปิดยังไงเนี่ย เขาเปิดไงอ่ะ โอเค อ๋อเป็นฝา ขอชิมน้ำจิ้มเนี่ย เปรี้ยว <laughs> คือมันเปรี้ยวอ่ะ นี่คือปูม้าหนึ่งตัว แพ็คละร้อยเจ็ดสิบ อันนี้น่าจะเป็นกระเทียมโทนนะฮะ กระเทียมโทน อืม กระเทียมโทน <laughs> ข้าวหนึ่งเซตห้าบาท ห้าหรือสิบไหมสิบนะ น่าจะสิบ เราจะมาลองกิน เราจะมากินกัน แต่มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย <laughs> เนี่ย เป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะเนี่ย เห็นปะ จานก็ต้องซื้อนะ จานก็ต้องเพิ่มนะ ห้าบาทนะ <laughs> มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ คืออยากจ้วงอ่ะ แต่ไม่ดีกว่า เอาเป็นแบบราดน้ำก็ได้อ่ะ ราดลงไป ชุ่มชุ่ม ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เนี่ย ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ จะกัดแล้วนะ อืม น้ำแข็งชัดๆ <laughs> คือมันยังไม่ละลายดีอ่ะ ยังเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ มันเป็นแบบมีความหวานหวานอ่ะ ดองซีอิ๊วนะ อันเนี้ย อืม กินเนื้อปูเป็นแบบไอติมเลยทีเดียว อืม มันจะหวานหวานหอมแปลกๆ อันนี้ขอเทน้ำออกก่อน มันเป็นน้ำแข็งไง โอเค อันนี้จะราด ตัวนี้หัวมันก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เขาไม่ได้เน้นมันนะ เน้นแบบเนื้อมากกว่า แต่ปูม้าน่ะมันหวานอยู่แล้ว โอ้ เนี่ย อืม ตอนนั้น เอาไม่น่าซื้อผักมาเลยนะ เพราะพี่เป็นคนไม่ค่อยกินผักอันนี้ถ้ามันไม่ต้มอ่ะ ไม่ลวกอ่ะ ถ้าเจ้าของร้านดูแนะนำว่าให้เปลี่ยนผักสีเขียวที่กินแบบ อืม ปิ้งย่างเกาหลีอะไรเงี้ย จะ work มาก ให้กินกับผักกาดมันไม่ค่อยเข้ากันกับอันนี้เลย <laughs> อันนี้พูดจริง อันนี้พูดจริง แต่กระเทียมโทนนี่ก็โอเคก็ไม่ได้แย่ น่าจะเข้ากันได้ ไม่ผ่านตรงที่ผักนี่แหละ <laughs> จริงๆ รีวิวคือไม่ผ่านตรงผักนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นเพราะราคานี้ก็ได้มั้ง อืม แย่ ปูหนึ่งตัวร้อยเจ็ดสิบ ข้าวสิบบาท ไม่รู้ผักเพิ่มเท่าไหร่ สิบบาทหรือเปล่า จำไม่ได้ น่าจะสิบบาทหรือห้าบาท พริกนี่เผ็ดเกิน เพิ่งเคยกินดองซีอิ๊วแล้วรสชาติเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าดองน้ำปลามันก็จะหอมน้ำปลาหน่อยใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบหอมๆอะ ซีอิ๊วแปลกๆ คือปกติกินแต่น้ำปลาไง คือเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะออกหวานๆหน่อย โอ้มันยังแบบแข็งอยู่เลยอะ แข็งมาก เขาแช่ฟิตไว้ กินอย่างอื่นแทนนะ เออ เอาเอาเอาจะหลุดไหมครับ โอ้โห ขาดเลยทีเดียว เอาเอาเอา นี่ นัว นัวมือมาก นี่ อันนี้คือเนื้อมันนะ กลัวมันกระเด็นมากเลย คือมันแข็งอยู่อ่ะ เขาก็มีกระเทียมให้นะ ในน้ำอ่ะ กระเทียมเยอะมาก กระเทียมถ้าใครชอบกระเทียมให้เยอะมาก อืม กระเทียมชัดๆ ก็กระเทียมไง <laughs> เนี่ย อยากให้ดูชัดๆ ชื่อน้ำจิ้มซีฟู้ด ออกเปรี้ยวๆอ่ะ อืม อะไรวะ ทำให้คนอยากแล้วก็จากไป อืม เย็นจับ กินปู กินกุ้ง พวกอย่างเงี้ย คือการกินแบบ เขาเรียกว่าไง กินแบบเย็นอะ อยากกินอะไรที่มันตัดกันมากเลยอะ ผักแล้วแบบ กินผักกาดอย่างเงี้ย คนที่ไปกินกับเมี่ยงมากกว่า กระเทียมโทน แปลกดีนะกินกับกระเทียมโทน คือไม่เคยเห็นไง แต่กระเทียมโทนอร่อยดี อืม เออ เขาก็หมักอร่อยนะ อืม อร่อย เสียงเดี๋ยวต้องผักนี่แหละ ทุกอย่างดีนะ น้ำจิ้มมันลง มันลงตัวกับไอ้ตัวซอสที่แบบหมัก อืม มีความหวาน ตัวนี้ก็มีความเปรี้ยว มันก็ตัดกันเลยเช่นเดิม น้ำจิ้มถือว่าใช้ได้ เนี่ย มันจะแสบท้องแล้วตอนเนี้ย Oh my god ยังกินไม่หมดอ่ะ คิดดูเนี่ย อยากแบบ หัก เอาเนื้อไม่มาเลย เนื้อหายหมดอ่ะ ดูดิ โอ้โหนี่น่ากินมาก ดูดิ บีบออกมาเนื้อออกมาเลยอ่ะ คืออันนี้คือก้อนกรรเชียงนะ ดูดิ แล้วใส่น้ำจิ้มตักข้าวนิดนึง มันจะเย็นมากเลยอ่ะ นี่ เอาซวยละ ซวยซวย เนี่ย อืม นุ่มเนียน กินข้าวกับน้ำแข็ง <laughs> กินข้าวกับน้ำแข็งอะฮะ น้ำแข็งที่เป็นเนื้อปู <laughs> โอเคยังไงเดี๋ยวขอเป็นเล็มก่อนแล้วกันนะ เพราะถ้าพี่กินอะไรแล้วมันกินนานมากที่ใช้เวลากินนะเนี่ย น่าจะเกือบชั่วโมงอะเอาตรง เดี๋ยวไงไปกินต่อเล็มต่อโอเคนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากแชร์นะ ถ้าใครอยากกินก็ลองสั่งซื้อร้านที่อยู่ใกล้ๆอาจจะ search แบบปูดองซีอิ๊ว ปูดองน้ำปลาแต่ซีอิ๊วก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะพี่รู้สึกว่าปูดองซีอิ๊วมันจะไปกินทางโซนเกาหลีมากกว่าแบบกินกับผักเขียวๆที่เขากินกันอะแต่ถ้าผักกาดบ้านเราไม่แนะนำเออแต่ถ้าเป็นปูไข่ดอง เขาเรียกว่าอะไรปูเขาเรียกว่าปูไข่ดองข้าวดองแบบน้ำปลาใช่ไหมตัวนั้นก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเออก็จะมีความแซ่บหน่อยอันนี้สไตล์ไทยแต่สไตล์เกาหลีนี่อันนี้น้ำจิ้มยำน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มแบบไทยๆผักก็เป็นผักไทย <laughs> แต่ก็รวมๆก็คือปูอร่อยดี เขาแช่แข็งพริกได้เยอะมากกระเทียมก็ได้เยอะกระเทียมในน้ำดองอ่ะเยอะมากเออ ไปแล้วฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะถ้าใครชอบแบบปูนี่ก็ชอบปูชอบกุ้งชอบอาหารทะเลนะแล้วทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย